สตรอเบอรี่พี่น้อง สตรอเบอรี่ สิมาบอกวิธีอัน เก็บสตรอเบอรี่ให้ได้นานเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านของเจ้าอะ มักไปเก็บอันสตรอเบอรี่จากฟาร์มเนาะ กล่องหนึ่งก็กินได้2 อาทิตย์พี่น้อง เก็บจั่งใดให้อยู่ได้2 อาทิตย์ยังสดอยู่คือเก่าพี่น้อง เอามา
Rocky, let him go.
เอาบ่ทันล้าง เอาใส่กล่องเนาะค่ะ เอาใส่กล่องแยกไว้ เรียงกันสักประมาณสามชั้น สองหรือสามชั้น แฮ่งแต่เฮาบ่เรียงหลาย แฮ่งแต่ดี มันสิบ่ทับกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มีพื้นที่เก็บเนาะ เฮามีตู้เย็นเฮาบ่พอจั่งซี้ กล่องหนึ่งประมาณสามชั้น ทับกันขึ้นไปเนาะ บัดนี้ก็ปิดฝากล่องดีๆ เฮาก็เอาผ้าที่เท้านะคะ ผ้าขนหนู ผ้าหยังที่เฮาใส่ในครัวเฮาเนาะ เอาห่อกล่องไว้พี่น้อง
No, Leo's gonna get the buttons.
ห่อกล่องแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง เนี่ย 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ยังสด คือของใหม่ซื้อมาจากช็อปใหม่ๆ เลยพี่น้อง เนี่ย เชื่อบ่ว่านี่ 2 อาทิตย์แล้วเนี่ย ลองมึงเด้อพี่น้อง เวลาเฮาจับสตรอเบอรี่เนี่ย เฮาอย่าเฮ็ดให้เขาซ้ำ ค่อยจับ ใส่ในกล่องเรียงไว้ เอาผ้าห่อกล่อง แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง แค่นั้นเองง่ายๆ หวานเจี๊ยบ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย